กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายมณเฑียรบุญตันสมาชิกวุฒิสภา ใครขอกราบเรียน หารือผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรี เพราะท่านเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด ใน กฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน จริงๆเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้มันเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการวางแผนพัฒนาของประเทศเราด้วย เพราะทุกวันนี้ ไม่ว่าเราจะเดินไปไหนในกรุงเทพมหานครก็ดี ในต่างจังหวัดก็ดี ถนนได้รับการพัฒนาให้กว้างขึ้น สวยขึ้น มีรถวิ่งได้สะดวกมากขึ้น แต่ก็ไม่เคยสะดวกนะครับเพราะยิ่งถนนกว้างขึ้นเท่าไหร่รถก็จะมากขึ้นเป็นเงาตามตัว ในขณะเดียวกันทางเท้าหรือฟุตบาท ก็จะถูกลดขนาดให้เล็กลงเรื่อยๆ แคบลงเรื่อยๆแถมยังเป็นทางเท้าที่ แทบจะเดินไม่ได้ เพราะยังมีเสาไฟฟ้า สายโทรศัพท์ ท่อที่เปิดฝาไว้บ้างหรือ ปิดฝาท่อที่ไม่ได้ระดับเดียวกันกับพื้นผิวทางเท้าบ้าง มีพี่น้องประชาชนเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปวิ่งบ้าง เศรษฐีเอารถยนต์ไปจอดบ้าง อะไรต่างๆนานา ท้ายที่สุดก็คือ ประชาชนถูกบังคับให้ลงมาเดินบนถนน ทางข้าม ถนนไม่ว่าจะเป็นทางม้าลายหรือทางข้ามใดๆ ก็สุดแสนจะไม่ปลอดภัยครับท่านประธาน ผมเชื่อว่าไปถามใครไปทำประชามติยังไงคนก็ คงไม่เอาด้วยกับผมนะครับเพราะว่าแม้กระทั่งคนดีๆที่ผมนับถือเนี่ยเห็นคนเดินข้างถนนเห็นคนเดินข้ามถนนก็ตำหนิ ดุด่าว่ากล่าวบางคนถึงขนาดสาปแช่ง คนเหล่านี้เดินข้างถนน เดินข้ามถนนใกล้ยมบาลไปทุกทีแล้วครับ จนกระทั่งเรามีสถิติ ของการ มีคนบาดเจ็บล้มตายเป็นอันดับต้นๆของโลก ท่านประธานที่เคารพครับ สถานการณ์ที่คนนั่งรถยนต์ ถูกมองว่าเป็นเทวดาแต่คนเดินถนนเนี่ยถูกมองว่าเป็นสุนัข ตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่อาจจะถึงจุดจบเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย มันไม่น่าจะเป็นตัวชี้วัดการพัฒนาที่ดี มันไม่น่าจะเป็นตัวชี้วัดการพัฒนาที่ครอบคลุมและยั่งยืน มันน่าจะกลับมานั่งตั้งสติทบทวนกันใหม่แล้วครับว่า ไอ้การพัฒนาที่ขยายถนนให้กว้างขึ้นลด ขนาดทางเท้าให้เล็กลงไม่ได้จัดการการข้ามถนนให้เป็นระบบระเบียบให้ปลอดภัยให้ทันสมัย และปรับทัศนคติของคนใช้รถ ใช้ถนนเนี่ยให้อยู่ร่วมกันให้ได้เนี่ย ผมเชื่อว่าเราไม่อาจจะเป็นประเทศที่ เจริญไปกว่านี้ได้ เราไม่อาจจะเป็นประเทศที่พัฒนาไปกว่านี้ได้ ผมจึงขอวิงวอนไปยังท่านนายกรัฐมนตรี อย่างน้อยกระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยสภาพัฒน์ หรือพี่น้องประชาชนทั้งองคาพยพของสังคมไทยนะฮะ มาช่วยกันคิดว่าไอ้ที่เราทำกันมานี่มันถูกต้องหรือเปล่า มันดีหรือเปล่ามันสร้างสรรค์หรือเปล่า หรือได้เวลาแห่งการรื้อทิ้งการพัฒนาแบบนี้ได้แล้วครับขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ